ขอบคุณมากค่ะ
อ้าวจัดดีๆวางวางวาง
อ่า มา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 ได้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 
เออวางตรงนี้ นี่เออวันนี้ลูกนัดจะพาหนูพลอยมาทานข้าวเหรอ
ใช่ครับอาจารย์ป้า
โอ้งั้นก็แสดงว่าตอนนี้หนูพลอยเขาว่างที่จะมาหาลูกนัดแล้วละสิ
เอาอีกแล้ว รู้ไหมว่าเวลาพูดถึงไอ้นัดทีไรนะหมาเจ็บ และพอหมาเจ็บปั๊บหมาอยากจะตะโกนขึ้นฟ้าแล้วร้องว่า ผีฟ้า
เต้นลาม โอ้ย นี่ รู้ว่าฉันบ้าจี้เพลงนี้ก็ชอบร้องด้วยเลย เ
เออเออน้องนัทพูดถึงน้องพลอยมาก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ชวนไปทำบุญก่อนที่พวกเราจะแยกย้ายกันกลับบ้านในช่วงปีใหม่ไง
พูดจะกูงง
ว่าแต่ว่าเออพวกทุกคนนี่ว่างกันหรือเปล่าครับ
เฮ้ยเราจะไปที่ไหนอ่ะพี่ศักดิ์สิทธิ์
อ้าวก็ไป ไปไหนวะ อ๋อนึกออกแล้วไปเมืองกาญ
ใกล้ดีนะแค่กาญจนบุรีเอง
เมืองกาฬสินธุ์
เขาเรียกว่ากาฬสินธุ์ไม่ใช่กาฬสินธุ์อย่างนี้
อ๋อขอโทษครับสะกดผิดครับโอ้แต่วัดนี้สงบนะครับลุง
โอ้ดีดี
ผมก็เห็นมาพูดง่ายเป็นวัดป่าครับ
วัดป่าอะไรป่าชายเลนอ่ะ
ปาตีนี่เดินกันเป็นแถว หูหลุดครับน้องส้มจี๊ดเนี่ยแต่วัดนี้น่าสงสารมากครับจนครับ
โอ้
ผมไม่เห็นก็ตามแล้วพูดแล้วขนลุกเลยครับ
ทำไมอ่ะ
น้ำก็ไม่มี
โอ้
ไฟฟ้าก็ไม่มีโบสถ์ก็ไม่มีกุฏิก็ไม่มีพระก็ไม่มีพูดง่ายไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย อย่างนี้แถวบ้านจะก็ไม่เรียกว่าวัดแล้วเขาเรียกว่าที่โล่งอะไรจะมาเฮี้ยนขนาดนั้นวะ
โอ้ผมล้อเล่นครับจริงๆแล้วพระนะมีครับแต่โบสถ์นะสิครับถูกไฟไหม้ครับ
โดนไฟป่าเหรอพี่ศักดิ์สิทธิ์
คือเจ้าว่าอยากกินต้มยำหมุนแก๊สแก๊สระเบิด
พลอยกลับก่อนแล้วกันนะเฮ้ย เสียงชัดแจ๋วเลยแต่ตัวไปไหนวะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะไรกันวะ
เฮ้ยนัท มีอะไรบอกวะ
เอ้าเฮ้ยนาเท่เข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะนะ เอ้า ได้ยินแต่เสียง อุ้ยใครวะเฮ้ยใคร
อะไร มีอะไรบ้าง เฮ้ยนัท
อ่ะ
นัท
เฮ้ย เอ้า เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้นัทหล่อมันมาอยู่ตรงนี้นานยังอะ
โอ้ย
โอ้ย โอ้โหอะไรวะ ไอ้นัทกับน้องพลอยอะเป็นไงบ้าง
โอ้ยพี่ผมไม่รู้
เอ้า
เอาก็เมื่อคืนมันคุยกันเสร็จก็ขึ้นห้องไปเลยไม่ได้คุยผมสักคำเลยอะ
เฮ้ยแกไม่ได้คุยแล้วทำไมแกไม่ถามอะ
เอ้า แล้วทำไมผมต้องถามด้วยครับ
เอาแกถามนี่เวลาฉันมาถามแกจะได้มีอะไรเล่าให้ฉันฟัง
โอ้
เอ้า
อ๋อเออว่ะพี่
หืม
เมื่อคืนนี้ตอนมันเปิดประตูห้องนอนเข้ามา
อืม
มันพูดอยู่คำหนึ่งอะ
เฮ้ยพูดอะไรอะ
ปวดอึ
มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
นี่พี่ส้มจี๊ด บางทีคนเราเนี่ยนะมันไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องคนอื่นหมดก็ได้
ไอ้เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องคนอื่นนะเว้ย
อืม
มันเป็นเรื่องของเพื่อน
นั่นไงมา
เอาเฮ้ยมาพอดีเลย ไอ้นัทเฮ้ยถามหน่อยแกกับน้องพลอยเป็นไงบ้างอะ เฮ้ยบอกหน่อยดีเรื่องเป็นไงอะ
ไอ้นัท
แกทะเลาะกับน้องพลอยเหรอแล้วทะเลาะกันเรื่องอะไรอะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าน้องพลอยเขาจะกลับไปหาคุณราเชนอะ เฮ้ยหรือว่าแกมีกิ๊กใหม่ มีอะไรอะไรฟังหน่อยดิ
ทำงานก่อนนะพี่
เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิพี่นัท พวกเราอาจจะดูยุ่งจุนจ้านกับเรื่องของพี่นัทอะ แต่ว่าพอพวกเราเป็นห่วงพี่นัทนะ
อืม
สิ้นเดือนเนี้ย พลอยจะไปเรียนต่อที่อังกฤษ
ฮะ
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 เรียนที่อังกฤษ
เรียนต่ออังกฤษ
เขาไปสามปีอะ
สามปี
สามปี
เฮ้ยแล้วแล้วแกว่าไงอ่ะแกตกลงแกให้ให้เข้าไปป่ะ
ผมก็บอกว่า ถ้าเกิดว่าพลอยไปไกลขนาดนั้น แล้วก็ไปนานขนาดนั้นเนี่ย
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่า เราจะเป็นแฟนกันทำไม
เอ้า
เฮ้ยทำทำไมพี่นัทพูดแบบนั้นน่ะ
เออ
ก็พี่สงสัยอะไรพี่ก็พูดไปอย่างนั้นน่ะพี่คิดอะไรพี่ก็พูดอย่างนั้นด้วยเหมือนกันน่ะ เข้าใจอะไรใช่ไหมล่ะ ไปทำงานก่อนนะ
เฮ้ยนัทเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่นัทเดี๋ยวสิพี่นัท
ไอ้นัทเดี๋ยว ยังไม่เข้าใจโอ้
พี่นัท เอ้า นั่งกันทำไมอ่ะ ไม่เป็นห่วงพี่นัทเขาหรอ
เหยียบเท้า โอ้ย ดูอะไรเท้าพวกฉันนี่ โอ้ยก็คือ เฮ้ยทำไม ไปเออไอ้หวานปิดประตูด้วย
อืม
เออ อ่ะเฮ้ยไอ้ไอ้นัท
ครับ
ไอ้ที่แกไปสมัครงานวันนี้เป็นไงบ้างวะ
เรียบร้อยดีพี่
เออสมัครงานเรียบร้อยดีเหรอ
ต่อยคนเรียบร้อยเนี่ย
เอ้า ไอ้บ้าไปสมัครงานวันแรกไปต่อยเขาทำไมอ่ะ
ก็มันถามมากอย่างเงี้ย
เอ้า อุ้ยเดี๋ยวมันก็บ้าวะ
เอาอีกสักดอกไหมล่ะ
ไอ้นี่เลยเฮ้ย เฮ้ย
พี่นัทยังไม่กลับมาอีก
นั่นดิอันนี้
โหนี่ตั้งแต่เช้าจนยังพี่ยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ
โอ
อืม้
ยนี่พี่นัทพี่ส้มไปส่งของส่วนหวานก็ไปเรียนมาเรียบร้อยแล้ว
อืม เฮ้ย ยังไงยังไงเนี่ยลองพูดมาจีเรื่องโอ้ย อะไรอะ
เหยียบเท้า
หายกันเมื่อเช้า ไอ้นัท ยังไงอะเรื่องแกกับน้องพลอยฮะ วันนี้ไปทำงานไปเจอน้องพลอยป่ะแล้วแกคุยกับน้องพลอยว่าไงบ้างอะสรุปว่าเรื่องที่น้องพลอยไปเมืองนอกยังไงอะตกลงแกกับน้องพลอยเลิกกันหรือเปล่าหรือว่าคบกันฮะ เฮ้ยอย่างเงียบดิแกตอบฉันสักคำถามได้ไหมอะจะตอบฉันเมื่อไหร่อะ
พรุ่งนี้
เออดีฉันได้ไปซักเกงในก่อน เอาวันนี้เลยได้ไหมแล้วตอนเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่วันนี้พลอยไม่ไปทำงานด้วย วันทั้งวันผมไม่รู้เขาที่ไหนหมดเลย
เขาโกรธแกแล้วมั้ง
อืม นี่อึไปฟังไปใช่ไหมออกมาต่อประโยคได้เลยอ่ะ
ไปฉี่มา
อ๋อ
เฮ้ยนัด แล้วสรุปนี่แกจะเลิกพลอยจริงๆเหรอถึงบอกเขาแบบนั้นน่ะฮะ
ใครไปอยากเลิกอะพี่
อืม นั่งก่อน
พี่จำโป้งที่ปากเกร็ดได้ป่ะ
อืม
แฟนมันไปเรียนต่ออเมริกาสองปีอะแต่พอผ่านไปสองเดือนอะ
อ่า
เลิกกันเลย
ยังไม่เลิก
อ๋อ
หลังจากนั้นอีกสองเดือนค่อยเลิกกันอะ แล้วไอ้ต้นห้วยขวางอะพี่ แฟนขอไปเรียนแคนาดาพี่ผ่านแค่อาทิตย์เดียวอะ
ยังไม่เลิกกัน
เลิกกัน
อ้าว
คือไอ้ต้นมันจะบินไปเซอร์ไพรส์แฟนที่ แล้วก็อีกคนหนึ่งไอ้ออฟอะพี่ เขาจะแต่งงานแล้วอะแต่ว่าแฟนบอกว่าขอไปเรียนต่อออสเตรเลียหนึ่งปี หลังจากนั้นเก้าเดือนแฟนก็กลับมา
แล้วก็แต่งงานกัน
พาลูกพาผัวมาไหว้มันด้วย คนรอบข้างตัวผมอะพี่จะไปเมืองนอกอะเลิกกันหมดเลยอะ
เฮ้ยนัทแต่คนเรานี่ไม่เหมือนกันเสมอไปนะเว้ย
อืมใช่ใช่ใช่
อืม
สามปีแล้วนะพี่
อืมสามปีก็ดีสิพี่นัทก็ใช้เวลาสามปีเนี่ยเป็นตัวพิสูจน์ไงว่าพี่นัทกับพี่พลอยอ่ะเป็นคู่กันจริงๆ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าพลอยเจอคนที่ดีกว่าพี่อะ
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวว่าน้องพลอยเขาไม่เจออ่ะ
อืม
ถ้าเกิดพลอยเขาเจอล่ะพี่
เอ้าแล้วแกรู้ได้ไงว่าน้องพลอยเขาจะเจอ
เอาแล้วพี่จะมายุ่งอะไรกับผมอะ
ฉันไม่ได้ยุ่งฉันก็บอก
เฮ้ย พอแล้วจะมาทะเลาะกันเองทำไมแล้ว นัท ฉันถามแกคำหนึ่งได้ไหม แกรักพลอยปะ
รักพี่
รักมากปะ
รักมากเลยพี่พี่ดูไม่ออกได้ไงอ่ะ
ก็ดูออกไง แต่ฉันก็สงสัยว่าทำไมแกโง่ โง่วะ
อ่ะ
นี่พลอยไปอังกฤษนะเว้ยไม่ใช่ไปดาวอังคาร แกจะมากลัวนักหนาวะฮะ
กลัวไปเหมือนพี่ไงอ่ะ พี่เลิกกับปิดเพราะปิดไปเมืองนอกไม่ใช่เหรอ
พี่นัทโอ้ อะไร ก็เจ้ากันเมื่อกี้ไงแหม ใจเย็นๆก่อนนะ ใจเย็นนะ
เออใจเย็น
ฟังได้นะ คือ ถ้าเกิดปิ่นมาขอคืนดีฉันเนี่ย แล้วเขาจะไปเมืองนอกอีกเนี่ย ฉันก็จะให้เขาไปเว้ย เพราะอะไรเพราะฉันรักเขาไง แล้วอะไรที่มันเป็นแบบว่า อนาคตที่ดีของเขาเนี่ย ฉันก็ต้องให้เขาทำว่ะ แต่ว่าอนาคตอะไรจะเกิดต้องเกิดนึกออกไหม คือไปแล้วอาจจะเลิกกันหรือไม่เลิกกัน มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะฉันก็ทำดีที่สุดแล้วเว้ย <laughs> ฉันถามแกอีกครั้งนะ ไอ้ที่แกบอกว่าแกรักเขาเนี่ย แกรักเขาหรือแกเห็นแก่ตัววะฮะ
โอ้ยสามีพูดคำคม อืม พูดคำคมอย่างนี้นะแหม มันน่าจะให้ยาดมเป็นรางวัล
นี่ทำไมต้องยาดมด้วยอ่ะ
ขายไม่หมดค้างสต็อก โอ้ โอ้ย อืม
เฮ้ยนัท ฉันรู้นะเว้ยว่าแกกลัวอนาคตมันจะเกิดเรื่องร้ายใช่ไหม แต่แกจะคิดไปเองคิดไปก่อนทำไมวะอนาคตยังมาไม่ถึงเลย
อืม
อืมเงียบอย่างเงี้ยแสดงว่าคิดได้ใช่ปะ
ยังอ่ะ
อ้าว
ยังคิดไม่ได้ก็บ้าแล้ว
เออ
งั้น เดี๋ยวผมไปคุยกับพลอยก่อนนะพี่
ดีดีดี
ขอบคุณทุกคนมากเลย
ได้
สู้พี่นัท
คุยดีๆนะเว้ย
เออเห็นไหมปรึกษากันแล้วก็หมดเรื่อง
ไม่ธรรมดา
ขอบคุณมากนะพลอย เดี๋ยวพลอย
ไม่ไม่เป็นไร แกก็คุยกันไปเลยคิดซะว่าฉันนั้นไม่มีตัวตน ว้ายว้ายว้ายเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้นัทไอ้บ้านี่แกจะลากมาปั้มในครัวเหรอ
ปั๊มปึ้มบ้าเลย
ไอ้บ้าว้ายโอ้ยเขาไม่ได้ไงเราโอ้โห ตายข้าวโอ้โห
พลอย ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม พลอย เออ คือ เรื่องเมื่อวานนี้ที่พี่บอกพลอยไปอะ
คือ พลอยกลับไปคิดดูแล้วอะ มันก็จริงอย่างที่พี่นัทว่า เวลาตั้งสามปีอะ พลอยก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง พลอยว่า เราควรจะกลับเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมดีกว่า
พลอยหมายความว่าไงอะ
ก็หมายความอย่างที่พูดนั่นแหละ คือถ้าพลอยต้องไปอังกฤษ พลอยว่า เราเลิกกันน่าจะดีกว่า เวลาตั้งสามปีอะ พลอยก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นยังไง พี่นัทอาจจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าพลอย หรือว่าพลอยอ่ะอาจจะมีคนอื่นเองก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนั้นนะเราก็อาจจะต้อง เกลียดกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราจบกันวันนี้ เราก็ยังมีความทรงจำที่ดี ที่เราถ้าเกิดอีกสามปี เราสองคนยังรู้สึกเหมือนเดิม เราก็ค่อยกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้นะพี่นัท พลอยขอบคุณมากนะ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา
เดี๋ยวพลอย ตั้งใจเรียนนะ
อย่าแปลกใจ ที่ผ่านมานานเท่าไร
ถ้ามีอะไรพี่ช่วยอ่ะ บอกได้นะ
การเวลา ไม่อาจหมุน
แต่มาอยู่เมืองนอกเนี่ย
หัวใจ
อย่าทำตัวโก้ให้ฝรั่งดูนะอายเขา
เปลี่ยนไปจากเธอ คงเป็นไปไม่ได้ เมื่อใจ
ขอบคุณมากนะพี่นัท
ผูกพันมีแต่เธอ แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเธอไว้ให้
โอ้โห ไอ้นั่น
ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอ
โอเคนะโอเคนะ
เจ็บแล้ว
ไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ก็รักเธอ พอใจที่มีเธอ ไม่มีอีกแล้วใครจะมาเข้าใจ ฉันได้ดีอย่างเธอ ตอบแทนเธอ รักเดียวใจเดียว ดังทะเล โอบกอดด้วยพื้นทราย และคงไม่มีใครพรากใจดวงนี้ได้ไม่ว่าการเวลาจะหมุนผ่านไป ยิ่งมั่นใจ เราคือกันและกัน แม้จะนอนและฝันฉันมีแต่เธอเท่านั้น ไม่อาจแบ่งใจปันเพื่อไว้ให้ใคร ใจเมื่อเจอเธอแล้วเหมือนคนที่เจอจุดหมาย เมื่อมีเธอ ไม่ต้องการใคร เมื่อวานก็รัก วันนี้รักเธอ พรุ่งนี้ไม่เจอ
เอ้ยนัท ฉันทำฝักบัวพังแล้วอ่ะ ฮะ เงียบ ฮัลโหล ได้ยินไหม ได้ยินเปล่า ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ตุบตุบ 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 ยังไม่ตายนี่หว่า
พี่อะไรมาเขี่ยเขี่ยจมูกทำไมเนี่ย
ฝักบัวนี่ไง จะดูว่าแกตายยัง แล้ววันนี้ทำไมแกไม่บอกพลอยไปตรงๆวะ ว่าแกไม่ได้อยากเลิกกับเขาเลยอะฮะ
ไม่รู้เลยพี่ พอผมได้ยินสิ่งที่เขาพูด เห็นสายตาของเขา ผมก็พูดไม่ออกอะพี่ ผมไม่รู้ตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่นะแต่ว่า ผมไม่รู้ว่า ทำไมผมถึงยอมรับในการตัดสินใจของเขา
จากนี้ เธอก็คงไปดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย เธอจงเดินไปตามความฝันของเธอที่เธอตั้งใจ แม้ฉันต้องเสียใจ แต่ฉันจะรับไว้เอง อย่างน้อย เธอก็ทำให้ฉันรู้ว่าเคยมีความสุขเพียงใด ได้เป็นคนที่เธอเคยรักมันดีแค่ไหน ฉันต้องยอมเข้าใจ เกิดมาแค่เพียงได้รักกัน สุดท้ายไม่เป็นอย่างฝันฉันยอมทำใจ
บางที สิ่งที่ผมคิด อาจจะเป็นเหมือนเพลงเพลงนี้ก็ได้นะพี่
จากนี้ เธอก็คงไปดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย เธอจงเดินไปตามความฝันของเธอที่เธอตั้งใจ แม้ฉันต้องเสียใจ แต่ฉันจะรักไว้เองอย่างน้อย เธอก็ทำให้ฉันรู้ว่าเคยมี ความสุขเพียงใด ได้เป็นคนที่เธอเคยรักก็ดีแค่ไหน ฉันต้องยอมเข้าใจ เกิดมาแค่เพียงได้รักกัน สุดท้ายไม่เป็นอย่างฝัน ฉันยอมทำใจ โอ้ เกิดมาแค่เพียงได้